ฐบาลเขาแจ้งว่าจะให้กันอยู่ที่ประมาณ สวัสดีค่ะ จูนโกะเมาท์มอยค่ะ ก็ระหว่างที่รอคนที่บ้านนะคะ เข้าไปช้อปปิ้งซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็เลยขออัดคลิปไปคร่าวๆแล้วกันค่ะ ก็ที่จูนไม่ได้เข้าไปด้วยเนี่ย เพราะว่าที่นี่เขามีกฎนะคะ ก็คือให้เข้าไปได้แค่ครอบครัวละ1คนเท่านั้น ต่อให้จะมากันยังไงก็ตาม ก็คือไม่ให้คนที่รู้จักกันนะคะ เข้าไปซื้อของด้วยกัน ต้องส่งตัวแทนเป็น1คน ก็เลยได้เข้าไปแค่1คน ระหว่างนี้เดี๋ยวมาหาเรื่องเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะ ก็ มานั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะคุยอะไรในคลิปดี ก็เลยมาคิดว่า งั้นเดี๋ยวจูนทำเป็นช่วงแบบ question and answer ดีกว่า ไม่มีใครถามแต่ฉันอยากตอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เดี๋ยว มาคุยกัน ก็เมื่อกี้นึกได้อยู่เรื่องนึงนะคะ ที่จูนแบบอยากจะเมาท์มอยให้ฟังก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นี่ ก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามจูนมาหลายคนเลยอะค่ะ เวลาคุยกันอัปเดตชีวิตกันอะไรเงี้ย เพื่อนเห็นว่าช่วงนี้จูนว่างมาก เพราะปกติแล้วจูนจะเป็นคนไม่ว่างเลย แล้วก็หาเวลาคุยด้วยค่อนข้างยาก เพราะว่าเราจะทำงานตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนก็เห็นว่าช่วงนี้คือจูนแบบว่า โอ้โห เล่นเฟซเยอะ ทักไปก็ตอบแถมตอบเร็ว เอานั่นมาขาย เอานี่มาคุย เฮ้ย แสดงว่ามึงว่างมากจริงๆนะเนี่ย แล้วตกลงไม่ได้ทำงานหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาตรงนี้แหละมาคุยในคลิปนี้ดีกว่า จริงๆแล้วนะคะ จูนย้ายมาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ย จูนถือวีซ่าทำงาน ก็คือมาทำงานที่นี่ถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละค่ะ ทีนี้พอรัฐบาลประกาศว่าฉันจะปิดประเทศนะ ฉันจะไม่ให้คนทั่วๆไปทำงานนะ ให้ทำงานเฉพาะอาชีพที่จำเป็น ซึ่งจูนอยู่ในกลุ่มที่อาชีพไม่จำเป็น งั้นเธอก็จงหยุดงานไปซะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้ประกาศแค่นี้ พอเขาประกาศนโยบายนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะบอกเลยว่าคนที่หยุดงานเนี่ย ฉันมีเงินเลี้ยงดูเงินเลี้ยงชีพให้คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ตามคุณสมบัตินะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าเรื่องนี้คนที่ต้องไปยื่นเรื่องเนี่ยคือเป็นนายจ้าง แต่จะไม่ใช่ลูกจ้าง แต่พวกเราก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันว่านายจ้างเนี่ยได้ยื่นเรื่องให้เราหรือเปล่า คือถ้าเรามาทำงานที่เนี่ยตามกฎถูกกฎหมาย แล้วก็มีการเสียภาษีอะค่ะ เราจะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้จากรัฐบาล โดยเฉลี่ยเนี่ยรัฐบาลเขาแจ้งว่าจะให้กันอยู่ที่ประมาณ500เหรียญหักภาษีแล้วนะคะประมาณ500เหรียญต่อคน แล้วก็ถ้าบางที่นะคะจะให้มากกว่านั้นก็ได้ อย่างบางที่อย่างคนที่เขาทำงานได้เงินเดือนเยอะๆค่ะ บางบริษัทเขาจะมีการ top up เงินให้เข้าไปอีก อาจจะให้ประมาณ 80% ของรายได้ อันเนี้ยเงินที่ได้แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน ก็อยู่ที่ดุลพินิจของนายจ้างด้วย อยู่ที่ผลประกอบการ หรือเอาง่ายคืออยู่ที่ความเมตตาของนายจ้างที่เขาจะให้เราเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ ถามว่า จากที่เราเคยทำงานมาได้เงินมากกว่านี้แหละ แล้ว500เนี่ยอยู่ได้ไหม สำหรับจูนเนี่ยคืออยู่ได้นะคะ เพราะว่าที่500ที่บอก 500เหรียญที่บอกเนี่ย ไม่ใช่ว่าต่อเดือนนะ ให้ต่ออาทิตย์ ฝึกนกครบอาทิตย์เงินจะโอนเข้ามาเนี่ยค่ะ400ปลายๆ400ปลายๆ400ปลายๆอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์แล้วถ้าเกิดใครทำงาน2ที่นะคะจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถให้นายจ้างทำเรื่องเบิกเราได้ทั้ง2ที่เลยอันนี้รัฐบาลไม่ห้ามคุณจ่ายภาษีกี่ที่ คุณก็ให้นายจ้างอ่ะไปจัดการเรื่องนี้เลยค่ะแต่ว่าสัดส่วนในการจ่ายเงินก็อย่างที่บอกอยู่ที่ว่านายจ้างอ่ะเขาจะคำนวณให้เราเท่าไหร่อยู่ที่ชั่วโมงการทำงานของเราด้วยแล้วก็อยู่ที่ เงินที่เราได้รับจากนายจ้างด้วยค่ะอันนั้นก็อย่างที่บอกแล้วแต่สถานที่ไป ทีนี้ถามว่าจูนอยู่ได้ไหมจูนอยู่ได้นะเพราะว่า เขาห้ามออกไปข้างนอกไม่มีร้านอาหารเปิดไม่มีอะไรเปิดเลยสิ่งที่เราทำได้คือทำกับข้าวกินอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านโดยที่เราไม่ต้องออกไปจากบ้านทีนี้การที่เราอยู่แต่ในบ้านเนี่ยเราก็เลยไม่ได้เสียเงินไม่ได้ใช้เงินนะคะ เงินที่รัฐบาลให้เรามันก็เลยทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้ววันนี้จูนก็เห็นนายกเขาก็มีการแถลงขึ้นมาว่าแต่จูนไม่ได้ตั้งใจฟังเลยแต่ฟังไกลๆเหมือนประมาณว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อมันลดลงแล้วเขาก็อาจจะมีการ ลดระดับลงไปจากที่ตอนนี้ให้ทุกคนหยุดแล้วก็คงจะให้ทุกคนกลับมาทำงานแต่ว่าให้มีการแบบเขาเรียกว่าไงอะคือไม่ให้ face to face อะให้ทำงานนี้ก็ได้คือไม่ให้ face to face ทุกอย่างจะต้องเว้นระยะกันหมดเลยแต่ว่าใจความสำคัญคือเขาจะให้เริ่มเมื่อไหร่เนี่ยคือจูนก็ไม่ได้ฟังตัวนั้นสิเพราะจูนก็ คุยกับเพื่อนไปด้วยทำงานไปด้วยขายของไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามข่าวกันว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานตรงไหนแต่ความฮาก็คือจูนไปเห็นคอมเมนต์พวกฝรั่งที่เขาคอมเมนต์กันเนี่ยส่วนมากคือประมาณว่าล็อกดาวน์ต่อก็ได้นะเอาให้แบบ 0% ไปเลยอ่ะไม่มีผู้ติดเชื้อหมดไปเลยเนี่ยเราค่อยเปิดก็ได้หรือไม่ก็ ล็อกดาวน์ทั้งปี 2020 เลยก็ได้นะคือแบบจูนก็อ่านคือสมกับเป็นคนนิวซีแลนด์จริงๆคือเขาไม่มีความอะไรเลยเขาชิลกันจริงๆอะค่ะจูนมองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ส่วนมากเขาก็จะไม่ได้เดือดร้อนด้วยอย่างที่บอกคือคนที่ทำงานถูกกฎหมายจ่ายภาษีและคนที่เป็นคนที่นี่คือรัฐบาลเขาดูแลหมดเขาก็เลยไม่ได้มีความแบบเครียดหรือไม่ได้มีความแบบว่านอยอะไรถ้าเกิดสมมติจะหยุดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่มันจะหนักขึ้นเนี่ยก็คงน่าคิดว่าน่าจะเป็นหนักที่ผู้ประกอบการที่ ก็อย่างว่าแหละคือเปิดบริษัทเปิดร้านค้ามาก็อยากที่จะขายของเนาะนี่ก็ไม่ได้ขายของมาจะเดือนนึงแล้ว รายได้ที่หายไปแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาต้องอุ้มค่าใช้จ่ายกันเท่าไหร่กู้เงินธนาคารมาเท่าไหร่หรือว่า ต้องจ่ายค่าที่ค่าอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เขาก็คงจะไปหนักตรงนั้นไอ้ทางเราเนี่ยเป็นแค่ลูกจ้าง มันก็เลยไม่ได้มีภาระอะไรที่ต้องแบกมันก็เลยไม่ได้มีความเครียดอะไรอะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องคร่าวๆที่จูนแบบจะมาเล่าให้ฟังว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขามีการจัดการ ประชาชนหรือจัดการคนที่อยู่ที่เนี่ยในช่วงระหว่างที่เขาล็อกดาวน์ประเทศแล้วปิดประเทศแล้วก็ให้หยุดทำงานยังไง แล้วก็จูนก็ไปเห็นคนเขาแชร์กันเยอะนะคะ ชื่นชมนายกนิวซีแลนด์เนี่ย เห็นเมื่อวานเห็นคนแชร์กันเพียบเลยที่บอกว่า นายกเนี่ยหั่นเงินเดือนตัวเอง 20% เพื่อที่จะเอามาช่วยในเรื่องของอะไรค่าใช้จ่ายอะไรตรงเนี้ย แต่เขาบอกว่าเขาจะไม่ลดเงินเดือนพวกคนที่ทำงานพวกหมอพยาบาลอะไรเงี้ยในกลุ่มพวกนี้เขาก็จะไม่ลดเงินเดือนนะ แต่พวก นักการเมืองต่างๆเนี่ยเขาจะยอมหั่นเงินเดือนตัวเองคือ 20% มันก็ไม่มากไม่น้อยเนาะแต่เราก็ได้เห็นถึงการเสียสละของสสที่นี่ แต่ถ้าเกิด ไม่เอาไม่พูดดีกว่า คือมันก็ไม่ได้เราจะเปรียบเทียบเราไม่พูดถึงละกัน เราไม่พูดถึงเราไม่พูดถึงเราไม่พูดถึง ก็ จริงๆแล้ว 20% เนี่ย ถ้าเอาคุยกันจริงๆ มันก็ไม่อย่างที่บอกมันก็ไม่มาก มันก็ไม่น้อยอะเนาะ ก็ เราจะมาชื่นชมให้มันโอเวอร์มันก็ดูโอเวอร์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยสิ่งที่ทำให้หลายๆประเทศอะค่ะแล้วก็หลายๆคนชื่นชม นักการเมืองที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่ในเรื่องที่เขาหั่นเงินเดือนตัวเองทิ้งหรอกแต่ก็เป็นในเรื่องของการที่เขาตัดสินใจแก้ปัญหาสถานการณ์ตรงนี้อย่างรวดเร็วมากกว่าจริงๆแล้วมันมีอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้จนนึกออกแล้วจนก็อยากจะเมาส์อะนะก็คือ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีนักการเมืองอยู่คนนึงน่าจะเป็นตำแหน่งใหญ่อยู่นะ รัฐมนตรีอะไรน่าจะสาธารณสุขอะไรสักอย่างเนี่ยจนดันจำเนื้อหาตรงนั้นไม่ได้เพราะจนอ่านข่าวตรงนี้มานานแล้ว คือมันจะมีกฎนะล็อกดาวน์คือเขาจะไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่นคือคำว่าออกไปเที่ยวเล่นคือคุณจะไป ปั่นจักรยานเสือภูเขาแบบว่า adventure ตามสถานที่ต่างๆเพราะนิวซีแลนด์มันจะมีที่ให้เดินให้อะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วคุณจะไปเดินป่าแบบว่าเป็นกิจกรรมจริงๆที่คุณไม่ใช่แค่เดินเล่น relax แถวบ้านหรือคุณจะไปเอาเรือออกไปตกปลาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้ทุกคนจะรู้อยู่ว่าตรงนี้ทำไม่ได้ถ้าเกิดทำแล้วตำรวจเจอเนี่ยตำรวจสามารถจับได้ทีเนี้ยนักการเมืองคนนั้นเนี่ยแหละเขาดันพาครอบครัวไปเที่ยวก็คือเนี่ยไปปั่นจักรยานหรือไปอะไรเงี้ยต่างๆสักอย่างเนี่ยแหละก็โดนตำรวจจับทีนี้พอโดนตำรวจจับปุ๊บอ้าวว่ากลายเป็นประเด็นเลยสิคะคือกลายเป็นว่า ออกกฎมาแล้วคนของคุณทำเองทีนี้กลายเป็นว่าเขาก็เลยแสดงความรับผิดชอบคือผมขอลาออกผมไม่ดำรงตำแหน่งแล้วเพราะผมถือว่าผมทำผิดเองเงี้ยขอลาออกทีนี้แต่กลายเป็นว่านายกของเรานายกหญิงของเราเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นก็ออกแถลงการออกแถลงข่าวเลยเนาะแล้วก็ ขอโทษประชาชนคือเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะอนุมัติให้รัฐมนตรีคนนี้ออกได้เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตรงนี้เขาต้องการคนต้องการทีมงานต้องการบุคลากรที่มีความสำคัญที่จะต้องลงมาช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์ตอนนี้มันเลยทำให้เขาไม่สามารถอนุมัติเรื่องลาออกได้แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ไม่ใช่สถานการณ์แบบเนี้ย เขาบอกว่านางบอกว่าฉันไล่เธอออกแน่นอนไม่ใช่ฉันเธอลาออกใช่ไหมฉันเซ็นให้เธอออกเร็วๆได้แน่นอนแต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าตอนนี้นางต้องการคนแต่นางก็ขอโทษประชาชนนะคะที่นางตัดสินใจแบบนี้แต่อยากให้ประชาชนเข้าใจนางเหมือนกันว่าที่ตัดสินใจด้วยแบบนี้ด้วยเหตุอะไรอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราก็ได้เห็นในเรื่องของการมีสปิริตของนักการเมืองที่เนี่ยค่ะทำผิดแล้วก็ลาออกแล้วก็นายกก็ออกมา แบบเนี่ยอย่างที่บอกว่าแบบฉัน so sorry จริงๆเนี่ยที่กลายเป็นว่าฉันเนี่ยพวกเราออกกฎมาแต่กลายเป็นคนของพวกเราเองเนี่ยแหละที่ผิดกฎ จูนก็เลยมองว่า เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้สถานการณ์เป็นเรื่องของสปิริตหรือเป็นเรื่องของการที่เขาเป็นห่วงประชาชนที่นิวซีแลนด์น่ะจริงๆเนี่ยตรงนี้มันทำให้คนที่อยู่ที่เนี่ยเขา เรียกว่าเขารับรู้เขาสัมผัสได้ว่า นางอ่ะ ห่วงใยจริงๆแล้วก็อยากให้คนที่อยู่นิวซีแลนด์น่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างที่เขาเรียกว่าอย่างที่นางหวังจริงๆทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่อง จิตใจทั้งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแหละค่ะโอ้เมาส์ไปเมาส์มาจะ10นาทีแล้วเดี๋ยวยังไง คลิปนี้จูนขอจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวถ้าจูนนึกเรื่องอะไรออกเดี๋ยวจูนจะมาเมาส์ต่อละกันนะคะโอเคค่ะนี่คนเห็นป่ะคะถ้าเกิดสังเกตเนี่ยถ้าเกิดสังเกตเห็นข้างหลังเนี่ยเห็นว่าคนที่เดินช้อปปิ้งเขาจะเดินคนเดียวตลอดเมื่อกี้ รถที่จอดอยู่ข้างหน้าจูนน่ะเขาก็มากับครอบครัวนะเขาก็นั่งกันเฮฮากันอยู่ในครอบครัวมีพ่อมีลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ออกไปซื้อของเนี่ยค่ะพอแม่มาเขาก็ขับออกไปคนที่นี่ก็อย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างรักษากฎระเบียบกันด้วยเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเมาแล้วยาวเดี๋ยวไงออกเขาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวนึกเรื่องอะไรออกแล้วเดี๋ยวจะเมาต่อค่ะบ๊ายบาย